สวัสดีค่ะ นารีเมียฝรั่งออสซี่มาอีกแล้วค่ะ วันนี้ อืม มีข่าวว่าไซโคลนจะเข้าภายในอีกสองวันนะคะ ที่ควีนแลนด์ แต่เราต้องรอดูก่อน ตอนนี้ที่นาทำได้ก็คือ นาต้องไปซื้อของแห้งมาตุนไว้อะค่ะ ข้าวสารนาก็มีอยู่ประมาณสิบกิโล เดี๋ยวนาจะไปดู เพิ่มไอ้พวกอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดเหมือนปีก่อนๆโน้นนะคะ เวลาไซโคลนมีไซโคลน ก็จะน้ำท่วม แล้วก็ฝนตกหนักบางทีก็มีต้นไม้ล้มทับ เสาไฟแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้สองสามวันนะคะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะก็คือไปซื้อของมาตุนไว้ก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคน ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของตุนไว้ เดี๋ยวนาจะดู พวกถุงใส่ โอเค นาก็จะ โอเค มีถุงอยู่ ไม่อยากไปซื้อถุงเพิ่ม เพราะถุงก็ใบละสองดอลนะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดไป เตรียมเตรียมถุงไปด้วย ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ เนี่ยค่ะ ห้างแถวมอเรนบาร์ ก็เป็นห้างโคนะคะ ที่นามาช็อปวันนี้ ตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบค่ะ ตอนนี้นาก็รีบช็อปอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสิบโมงนาก็ไปเข้างาน นาต้องรีบช็อปอะค่ะ รีบถ่ายเพื่อนๆดูค่ะ โซนนี้ก็เป็นพวก ชีสหรือว่าพวกเนยอะค่ะ นาจะซื้อชีสไปทำแซนด์วิชให้สามีค่ะ เราก็มาโซนบ้านเรากันเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนของ Asian ค่ะ จะมีพวกเส้นขนมจีนมาม่า ของโปรดทั้งนั้นเลยค่ะ โซนนี้ที่ขาดไม่ได้ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดชอบมากเลยมาม่าต้มยำ หรือจะเป็นมาม่า spicy ที่แบบเผ็ดมากๆ เป็นมาม่าเกาหลีอะค่ะ สีม่วงเนี้ยเม็ดจะชอบมากเลยค่ะ นาซื้อสีม่วงไปด้วย แล้วอันนี้ก็เป็นต้มยำค่ะ นี่ก็เป็นเส้นขนมจีน ขนมจีนแห้งที่นาเอาไปต้มอะค่ะ ก็มีพวกน้ำปลาบ้านเรา พวกซีอิ๊ว หลายอย่างเลยค่ะ โซนนี้นาจะชอบมากเลยค่ะ เป็นโซน Asian เราไปกันต่อค่ะ โซนขนมปังขนมกินเล่นค่ะ นาจะมาซื้อขนมปังรสสาหร่ายให้เม็ดด้วยค่ะเนี่ย นาต้องรีบช็อปค่ะ ก่อนที่จะไปทำงานต่อ เรามากันตรงช่องช็อกโกแลตเลยค่ะ ช็อกโกแลตจะแย่งกันลดราคามีหลายๆยี่ห้อเลยค่ะ เพราะใกล้กับวันคริสต์มาสอะค่ะ ช็อกโกแลตจะลดครึ่งราคาก็มีลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี มีหลายๆอย่างเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ช็อกโกแลตตัวนี้นะจะชอบมาก ตอนนี้ลดครึ่งราคา สิบสี่ ดอลค่ะ ตอนนี้นาก็ได้เต็มคันรถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินด้วยกันค่ะ นาได้ข้าวเหนียวมาด้วย เส้นขนมจีนของแห้งหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งขนมปังให้เม็ด แล้วก็ยาคู เนี่ยค่ะ ใกล้ๆวันคริสต์มาส จะมีคริสต์มาสตกแต่งไปด้วยซันตาคลอสของขวัญ ให้ดูสวยงามนะคะ สวยงามมากๆ ตอนนี้นาก็จ่ายเงินเสร็จแล้วค่ะ เต็มคันรถเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นาคงไม่มีเวลารีวิวของที่นาซื้อมามีอะไรบ้างนะคะ เพราะนาไม่มีเวลาวันนี้รีบจริงๆค่ะ ทุกๆคน นี่นาจะแวะซื้อลอตเตอรี่ก่อน เนี่ยค่ะ เป็นร้านลอตเตอรี่ที่นี่นะคะ นาสบายใจแล้วค่ะ มีข้าวสาร สิบ กิโลวันนี้ที่บ้านนาก็มีอีก สิบ กิโล เป็น ยี่สิบ กิโล ไซโคลนมานาก็มีข้าวสารกินแล้วค่ะ คลิปนี้นาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคน นาต้องรีบไปทำงานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ